สวัสดีค่ะศักทัยสบายดี FC ทุกๆทุกคนมาเด้อกินข้าวอาหารแซ่บๆพี่น้องมื้อนี้เฮาได้กินกับมม่วงมม่วงห่อกาบมม่วงพี่น้องเอ้ยปีนึงก็ได้กินเทื่อนึงเนาะดูมันหม่องสอคือกับว่ามาหยัดโบแซ่บๆแซ่บๆมาเด้อมาเด้อุุคนมาหยดม่วงอืๆสักบาดพี่น้อง หอมรสชาติหวานหวานจนในมันแกนม,นม,มัน็อากรม่เม,มียนเนาะแหน่ออกมาไว้สำลักทั้งทีหลัง Bên ngoài vòng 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 trò Mình nhặt bộ kìa Vẫn là một không chả chả Nhưng mình nhặt bộ Xẹp xẹp mà đấm nhau แซ่บหวานหอมมะงวงซอสแนดโบกไปแล้วแซ่บแซ่บเจาพรเจว่ขึ้นขูดกับแกนมันอมยากขาเนียวเข้าไปอัไหนมันออกตอนนันป่าทัวมัน พิธีเหตุมันจะเป็นอย่างนี้ยรับเนาะหลังจากระดูหนึ่งเขาก็จะได้กินเธอหนึ่งได้เป็นมัดหมวงซ้อเหินว่ะมันจะเป็นตำระดูเนะพี่หนึ่งก็จะมีเธอหนึ่งมันบอกคือหมองซ้อด้านซ้ายพันธุ์อื่นเนาะ ทางมองสายพันธุ์อื่นจะเป็นถุกกระดูหรือว่าถุกงามแต่ว่าอันนี้ละดูหนึก็จะได้กินเธอหนึ่งเกืนนึ่งมองสองมาบีขันตอนนั้นมาบีห่อ,อไม่มันออกแล้วยังเงี้ยงเงี้ยงเงี้ยงเงี้งโอ้คงเียนะขันใหญ่เนี่ยหนี่คือขันตอนหยักข้าวเนียวหอนหอดข,ข้าวใข้าวเหนียวตองหอนหอดมันจะเกล็ดรอบรอบข้าวเนียวม่ม่วงกับเมน แบบมันเขาเนี่ยมองที้บดไริใส่กะทิเนางแซ่บเขากินแต่น้อยจินใหญ่ในสายพันธุ์นี้สองอะไรอ่ัน

nhau thảo cái mà mình nhang cũng thảo có một mỏng cả, thế là เนี่ยผมบอกธรรม,มาชาติธรรมาชาติหาให้หากินได้พี่หนึ่งกินเธอหนึ่งเนาะอย่าลืมด้วยพี่นอ้องฝากติดตามส่องบุญส่งของแสบนะพี่น้องหากินแต่นาเสบเซ่ธรรมชาติธรรมาชาติ